อุบัติเหตุทางน้ำเป็นสิ่งที่อันตรายและใกล้ตัวเป็นอย่างมาก เป็นสาเหตุหลักของการเสียชีวิตในเด็กเล็ก ทางทีมช่วยเหลือฉุกเฉินโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อย มีข้อแนะนำมาฝากค่ะ ถ้าพบคนตกน้ำหรือจมน้ำ สิ่งแรกที่ควรทำคือตั้งสติค่ะ ควรดูให้แน่ใจก่อนว่าบริเวณรอบๆ หรือว่าในน้ำไม่มีสิ่งแปลกปลอมที่เป็นอันตรายต่อผู้ช่วยเหลือ เช่นสายไฟค่ะ ห้ามกระโดดลงไปช่วยคนจมน้ำ แม้ว่าเราจะว่ายน้ำเป็นก็ตาม ควรทำตามหลักการง่ายๆ ตะโกน โยน ยื่น ตะโกนด้วยประโยคที่ว่าช่วยด้วยช่วยด้วยมีคนตกน้ำ เพื่อขอความช่วยเหลือ และบอกคนที่ตกน้ำว่าคุณคะคุณคะ ไม่ต้องตกใจนะคะกำลังมีคนมาช่วยพยายามตีขาลอยตัวไว้นะคะ โยนอุปกรณ์ใกล้ตัวที่สามารถลอยน้ำได้ เช่น เชือก แกนลอนใส่น้ำ เสื้อชูชีพ ยื่นอุปกรณ์ที่มีความยาว เช่น เชือก ไม้ ท่อ PVC ให้กับคนที่จมน้ำจับ และคนที่ช่วยเองต้องพยายามยึดตึงตัวเองให้มั่นคง เพื่อช่วยดึงคนที่จมน้ำขึ้นมา เมื่อนำผู้ที่ตกน้ำขึ้นมาบนฝั่งได้ ให้โทรหาทีมกู้ชีพ 1669 หรือโทร 1792 กู้ชีพโรงพยาบาล Vichaivej อ้อมน้อย เพื่อดูแลผู้ประสบภัยต่อค่ะ ข้อแนะนำเพิ่มเติม ห้ามนำผู้ประสบเหตุพาดบ่า หรือเขย่าเอาน้ำออก เพราะอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บได้ นำผู้ประสบเหตุนอนบนพื้นที่ราบและแข็ง ตรวจดูความรู้สึกตัว ตบบ่าและปลุกเรียก หากผู้ประสบเหตุรู้สึกตัว ให้พลิกตะแคงตัว เช็ดตัวให้แห้ง ห่มผ้า งดน้ำงดอาหาร และรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ กรณีไม่รู้สึกตัวให้รีบทำ CPR นะคะ หลักปฏิบัติข้างต้นหากเราจำและสามารถนำไปปฏิบัติได้ เมื่อเราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เชื่อว่าเราจะสามารถช่วยผู้ประสบเหตุได้ค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากทีมช่วยชีวิตฉุกเฉินโรงพยาบาล Vichaivej อินเตอร์เนชั่นแนลอ้อมน้อยค่ะ